ครั้งแรกที่มานครปฐมเลยไหมคะ
เป็นครั้งแรก
เป็น
ที่มาที่นี่ค่ะ
อ่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาพบกับแฟนคลับที่นี่ค่ะ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับดีมากๆ เป็นครั้งแรกที่มาเซ็นทรัลค่ะ แต่ว่าอำเภออื่นก็มีโอกาสได้ไปค่ะ
อ่าแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงมาไงถึงได้มาประกวดร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนคะ ลองเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็คือน้องแอมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะ ก็มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องแล้วก็อยากอยากมีเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากลองประกวดร้องเพลงดูเพราะว่าน้องแอมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากๆค่ะ ก็เลยอัดคลิปส่งเข้าประกวดค่ะ แล้วก็วันนั้นก็มีโอกาสได้เป็นแชมป์ถึง ยี่สิบเอ็ด สมัยเลยค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจมากๆค่ะทำให้ชีวิตน้องแอมเปลี่ยนไปมากๆ เปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปมากๆค่ะ จากที่เราก็เป็นคนหนึ่งที่หาเช้ากินค่ำเหมือนกันค่ะ ทุกวันนี้ก็สามารถส่งตัวเองเรียนได้ แล้วก็ทำให้ครอบครัวมีฐานะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกหรือหลานคนนี้เนาะ
ใช่
นอกจากนี้เดี๋ยวจะให้น้องแอมเชิญชวนนะคะ แฟนคลับของเราเข้ามาช้อปปิ้งสินค้าภายในงาน มีทั้งของที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิดของน้องแอม ทั้งยโสธรศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะมาเดินงานอิสานไอคอนิค นะคะ มีของหลากหลายมากเลยค่ะพี่น้องของพื้นบ้านอาหารอร่อย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเสื้อผ้าที่เฮ็ดจากผ้าผ้าข้ามผ้าพื้นเมืองบ้านเฮาค่ะ
พื้นเมือง อ่า
ซึ่งผ้าเขามานี่เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งเอ่อสินค้าในจังหวัดอำนาจเจริญค่ะที่ทุกคนรู้จัก
ค่ะ ที่แบบว่าหลาย ๆ คนชอบ
แมนค่ะ
อ่า นอกจากนี้ยังมีอาหารอีกมากมายเลยนะคะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้น้องแอมฝากผลงานกันดีกว่าว่า ติดตามได้จากช่องทางไหนบ้างค่ะ
ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดนะคะ ยกอ่อยย่อหักค่ะฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะผู้ใดยังบ่ทันได้ไปฟังก็อย่าลืมไปฟังด้วยค่ะ ยกอ่อยย่อหักค่ะติดตามเพจ Facebook น้องแอม TikTok น้องแอมพิมพ์ไปคำว่าแอมชลธิชาก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ คิดว่าน่าจะมีแฟนคลับอยากถ่ายภาพด้วยอันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญด้านข้างเวทีเนาะ
ได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแอมชลธิชาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น่ารักมากๆ ร้องเพลงเสียงดีมากๆเลยนะคะ